ช็อกวงการคู่รัก 8 ปีเซ็นใบหย่าแล้วเสียดายครอบครัวนี้น่ารักมากค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆช็อกหนักมากหลังสื่อต่างประเทศได้เผยแพร่เรื่องราวของคู่รักมาราธอนของวงการบันเทิงจีนอย่างจางจื้ออีและหวางเฟิง ได้ออกมาประกาศข่าวหย่าร้างกันแล้ว โดยได้ระบุออกมาประกาศผ่านเวยป๋อของวันที่ 23 ตุลาคม 66 โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ค่ะ ว่าหลังจากที่พิจารณาเรื่องหย่าอย่างถี่ถ้วน จึงตัดสินใจที่จะทำเช่นนี้ และขอเน้นย้ำว่าไม่มีการนอกใจหรือการทำผิดต่ออีกฝ่าย ไม่มีการทรยศหักหลังในชีวิตคู่ ในอนาคตยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ที่ดี เฝ้าการเจริญเติบโตของลูกๆต่อไป พวกเราทั้งคู่มีช่วงเวลาหลังแต่งงานที่ยอดเยี่ยมมากตลอดเวลา 8 ปี เราทั้งคู่ได้สร้างครอบครัวที่น่ารักและมีลูกน้อยด้วยกันค่ะ